กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันอีกเช่นเคยครับ ชาว คนดูทั้งหลายนะครับ ไม่ได้ดูเยอะหรอกนะช่องนี้ก็ เป็นช่องที่ ยอดวิวจะเยอะกว่ายอดซับเป็น2เท่า คิดดู บางคลิปอะเป็นร้อยอะ แต่ว่า คือผมเองตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะคิดคอนเทนต์อะไรดีครับแต่ว่าก็ นะครับแนะนำนะให้นี่ ผมจะขึ้นเป็น ช่องไว้นะ ขึ้นตรงไหนเดียว อ่ะขึ้นไว้สักที่หนึ่งแล้วกันบนหน้าจอครับ อย่าลืมไปกดติดตามไว้นะครับหรือไม่ก็ กดนะครับถ้าสงสัยว่า เป็นผมหายไปไหนให้แนะนำให้ไปดูช่องนั้นก่อนครับแล้ว นี่ครับชื่อช่องว่า Jet Simba นะครับ ไม่ได้ช่องเกี่ยวกับ ตัว Lion King อะไรนะ เป็นช่องที่แบบจะถ่ายเป็น Vlog นะครับชีวิตประจำวันของผมนะครับแบบ จะเริ่มนะครับแบบว่าไปโรงเรียนต้องทำยังไง แล้วก็จะมีคอนเทนต์หลายอย่างคือ มีตามใจคนดู มี นั่นแหละนะครับก็ มีครบเครื่อง ในช่องนั้นครับแต่ว่า ช่อง โอ้ยลม ทำไมมันโดนเยอะจังเลย ใช่ไหม ลมมันโดนเยอะครับวันนี้ก็เป็นวันนะครับที่ผมกลับมาเล่น RoV ผมก็กลับมาเล่น RoV ได้สักพักแล้วแต่ว่า มันนะไม่ LOL อ่ะยังไม่เข้ามาเลย มีแต่ RoV นี่แหละเข้ามา ไม่ใช่ RoV เข้ามาหรอก คือมันไม่เกมโมมาที่ไหนที่ จะเล่นแล้วคนมันจะแบบติดเยอะกันอ่ะ ก็เลยก็ทำ RoV ไปก่อนนะผมสัญญานะว่าจะทำ เกม LOL มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมจะรีบทำก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับ ทำก่อนนะเพื่อทำก่อนPJY เลยมันรีบทำกันเลยฮะ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมมาเล่นเป็นตัวของ Ryoma นะจ๊ะ เล่น Ryoma หรือเล่นซูก้าดี เล่น Ryoma ดีกว่า เข้าดีกว่า Ryoma ก็เหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมใช้ตลอดผมก็จะใช้เป็นตัวของ ดุลเจาะเกาะร้อยนะครับแล้วก็ ตัว ไอ้ พลังแฝงก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ นะตอนที่3เลย ผมใช้นี้เป็นระเบิดพลังนะนี่ เพราะว่าDevil Awakening อ่ะมันปรับให้เปอร์เซ็นต์ในการ cooldown มันน้อยลงนะครับ ปกติมัน50ตอนนี้มันปรับเหลือประมาณ30 40ไม่รู้เหมือนกันนะผมจำไม่ได้เพราะว่า ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะจ๊ะถ้า โดนแบบโดนฆ่าโดยที่แบบโง่มาก ก็ต้องขออภัยนะ โดนฆ่าแบบ โง่อะไรเงี้ยโดนฆ่าแบบโง่แบบ โดนแบบไม่รู้ยังไงอ่ะแบบโง่ที่สุดอ่ะ ผมก็กล่าวขออภัยณที่นี้นะเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ ผมสัญญาผมจะทำเกม LOL ให้เพื่อนๆดูครับถ้ามันออกตัวแบบตัวเต็มมาแล้วนะ ผมจะทำมาให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะฮะ เขียมันก็อยู่ในเกมแล้ว คลิปนี้ครับขอละอย่าด่าผม ผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปคอนเทนต์อะไรดีผมคิดไม่ออกเลย เราก็ช่วงนี้นะครับก็ โควิด -19 ก็ยังระบาดอยู่นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอยู่บ้านนะครับ กักตัวเองในบ้านก่อนสักวันหนึ่ง ไม่ใช่วันหนึ่งหรอก กักประมาณสัก2 สัปดาห์ซื้อของตุนไว้เยอะๆเลยครับ กักตัวเองให้อยู่ในบ้านนะ กักตัวเองให้อยู่ในบ้านไว้ครับผมแนะนำนะ ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดอยู่บ้านก็ไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับในบ้านไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ หมั่นล้างมืออย่างเช่นเราไปจับของที่ใช้ร่วมกันเราก็ควรล้างมือตลอดนะครับ โอเคนะก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ตัวนี้ติดตามผมอยู่นะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยครับเราจะผ่านพ้น วิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะจ๊ะ เอาไงล่ะเอาไงล่ะ โอ้ย เอาไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่เจอแล้ว เรียวม้า นี่มาสู้มือใหม่มา โอ้ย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  เอ้ย double kill เฉยเลย เฮ้ยไม่ใช่ double kill kill เดียว โอ้โห ไปหมดแล้วสมอง จังหวะนี้ตีป้อมได้นะแต่ผมไม่ตีหรอกกลับบ้านดีกว่า นะ ตีโดนเข้ามาเนี่ยโอ้โหจบไม่สวยเลย แล้วพอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ เพื่อนๆที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปลิงก์นี้นะครับหรือว่า นะครับก็ เอาพูดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน Q&A ครับเป็นครั้งที่2ของช่องนี้ครับ ใครอยากถามอะไรก็สามารถ พิมพ์มา #Q&A แล้วก็ สเปซแล้วก็เว้น1ครั้งครับแล้วก็พิมพ์มาได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครอยากถามอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปเอาเป็นว่า คลิป Q&A เนี่ยเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อยากถามอะไรสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ #Q&A แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่คำถาม ที่ท่านอยาก ถามผมนะครับ ผมจะ อ่านทุกคำถามจะตอบทุกคำถามเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานเกือบหนึ่งทศวรรษนะมันเยอะไปไม่ใช่โอ้ ใช่ไหม ไม่น่าเล่นนะ ไม่น่าเล่นเลย <laughs> ไม่น่าเล่นอ่ะ โอ้ย โอ้ยเกือบนิดเดียว ถ้ามีช่วงไหนที่ผมเงียบไปก็นะ ก็ตั้งใจเล่นนะเนาะ เพื่อให้มันชนะ นี่เอาสวย สวยเลย ฮะโอ้ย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  เกือบแล้วครู ที่ตีป้อมไปนี่คนเฝ้าป้อมแล้วเราก็ตีป้อมไป ฮิปโบไม่อยู่นะ เรียบร้อยฮะ สวยพี่สวย นะครับอย่าลืมนะ คอมเมนต์ไว้เลย #Q&A แล้วตามด้วยคำถามที่เพื่อนๆอยากถามนะครับ ผมจะไล่ตอบ ผมจะทำคลิปตอบออกมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับ ถามอะไรก็ถามมาได้นะฮะ แค่พิมพ์ #Q&A ตามด้วยคำถามที่ท่านอยากถามผมเลยนะครับ ผมจะทำคลิป Q&A เป็นคลิปหน้าครับรอติดตามได้นะครับ โอเคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นแหละสวย สวยไปดีครับ มันแบบเล่น 5v5 ก็จะดูแบบ พวกนี้มันก็จะกากๆหน่อยแต่ว่าผมเห็นไวโอเลตอยู่ข้างล่างผมก็เลยต้องเดินไปก่อนนะ ตอนนี้เขาเดินไปก่อนอย่าทำอะไรป้อมผมนะ ตาย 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 นี่อ่ะเป็นไงล่ะ ถึงมือใหม่แต่มือนี้ก็ ไม่คิดหรอกไม่ต้องเล่นฮะ ไม่เล่นดีกว่าเนาะ โอ้ย skill 2ไป ดูแอบพุ่งนะฮะ นี่ฝั่งนู้นก็ตีกันอยู่ข้างบนนะครับไม่ค่อยมีใครอยากมาตีผมเลย เก่งเกินมั้ง เก่งเกินอะไรล่ะ โอ้ เอาละชนละมุนกันแล้ว ผมมาแล้วพระเอกมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ มันหลบได้ปะ มันหลบได้ปะผู้ชม เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเรา อะไรเนี่ยเราอะไรเนี่ยเรามาจากไหน โอ้ อย่าห้าวน้อง เรามาจากไหนเนี่ย อุ้ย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 จะเดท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 ทำไมกูพูด เออตายเลย เดทเลยวะ ตัด อ่ะมา กันต่อเลย โอ้เมื่อกี้เสร็จเลย ค่าคิวมา5ตัวแล้วก็ตายไป โหน่ะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พุ่งเข้าไปเลยสกิลหนึ่งแทงจึ๊ก โอเคมันจะหลบมาฝั่งนี้อ้าวโดนลัดไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ ตอนนี้ก็แทงไปหนึ่งจึ๊ก อุ้ยมันไกลเกิน เดี๋ยวถ้าต้องผมต้อง รอครับรอจังหวะนี้นะรอก่อนนะ ขี่อ้อมมาก่อน โอ้อ้อมก็ไม่ได้ อ้อมก็ไกลไป มาอีกแล้ว เติมเลือดสักแป๊บหนึ่ง เอา โอเคเอาไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตายอีก เกือบ ขี้เกียจตัด โอเคฮะเราก็มานะครับการตายครั้งที่2ของเรานะครับสำหรับในเกมนี้นะ จบ ก็จะจบให้อยู่ครับโอ้คุณจะรีบไปไหน ไปดักที่บัฟแดงเลยเราจะเอามังกรดีกว่า ดูครับดูเลนล่าง อุ้ย ยังโหดเลย ไม่โหดหรอก พูดไปงั้นแหละ ก็คนโอ้โห ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนเลยแบบจะปาดก็ไม่ได้ปาดโอ้โหไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ ไม่เปลือง skill เรานะฮะ แทงไม่โดนว่ะ เคป้อมได้ป้อมหนึ่ง โอเคฮะ ตอนนี้เราต้องเอาของกันแหละเอาของกัน โอ้เอาของคนเดียวเลยเฟี้ยวเงาะ โอเคฮะโอ้โห เกือบตายหมด ตอนนี้เราได้ของมาแล้วฮะ ขอบัฟก่อนขอบัฟหน่อย ช่วยตีแล้ว ไม่ได้ช่วยตีหรอกก็มาช่วยผมตี เอ้ยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ก็ไปนะคำหยาบคลิปนี้นะเพื่อความมัน เพื่อความมันคลิปนี้นะ เอ้ยสวยสวย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย แทงผิดโอ้โหแทงผิดชีวิตเปลี่ยนเลย ตีป้อมโอเคตีป้อมก่อน โอเคโอ้ยโอเค โอเค โอเค ใครพูดแต่โอเคอย่างเงี้ย เอ้ย เอ้ยเอาไงล่ะ ก็มาดิครับ เอาไปดิตีป้อมไป โอเค อ่ะ เยี่ยม อย่างน้อยก็ไม่ชนะเฮ้ยอย่างน้อยก็ชนะ โอ้ ใครได้ MVP นะ มาลุ้นกันนะครับใครได้ MVP นะ MVP นั้นก็ได้แก่ นาตายะ ทำไมไม่ใช่ผมอะ เสียใจ อ่ะนะครับก็ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของคลิปผมนะจ๊ะ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ครับเปิดให้เป็น Q&A ให้ถามคำถามมาแล้วเราก็จะ ตอบ Q&A ใน คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับก็นะครับอย่าลืมวิธีการร่วมสนุกสำหรับเรานะก็ กด ก็ไปที่นะครับเลื่อนลงไปให้สุดก่อนนะครับเราก็จะเจอ กล่องแสดงความคิดเห็นหรือว่าถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าคอมเมนต์นั่นเองครับก็กดเข้าไปแล้วพิมพ์ อย่างนี้ก่อนตามที่ผมขึ้นให้เลยอ่ะ #Q&A นะครับแล้วก็เป็นวรรคนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็ ใส่ข้อความที่คุณแบบ อยากถามผมนะอย่างเช่น ทำมานานแล้วกี่ปีทำไมถึง มาทำ YouTube อย่างเงี้ยถามมาได้นะถามได้หมดเลยนะครับผมจะ ไล่ตอบให้หมดเลยนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะครับ นะ คอมเมนต์ #Q&A นะครับ ตามด้วยคำถามที่คุณอยากถามครับแล้วผมก็จะเอาไปตอบคลิปหน้าให้คลิปหน้าก็จะเป็นคลิป Q&A ครับสปอยไว้สั้นๆนะครับ ก็จะ ไล่ตอบคำถามทุกคนเลยนะครับ สามารถถาม คนละเกมถามดี ไม่เกิน2คำถามครับ ผมให้ไม่เกิน2คำถามนะครับ ถามมาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับก็ Jetkoth Channel ก็ต้องขอตัวลาก่อนอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับช่อง Jet Simba นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับอันนี้จะเป็นช่องน้องใหม่ของผมนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ช่องนี้ก็จะเป็นถ่าย Vlog นะครับ ประจำวันแต่ว่า ก็ยังไม่ได้เริ่มทำการ Vlog หรือว่าลงคลิปอะไรกับช่องนั้นครับ ก็ ยังลงช่องนี้อยู่นะครับ ก็ นะครับ ก็ถ้าเปิดเทอมเราก็อาจจะมีแบบ สลับกันอาจจะลงคลิป Vlog ของช่องโน้น อาจจะลงคลิปเกมช่องนี้ก็ได้นะครับ หรือยังไงก็ได้ครับ สามารถติดตามได้2ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมครับกดติดตามครับทั้ง IG แล้วก็ Facebook นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยครับ ผมมีไว้ให้อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ ก็ถ้าอยากให้เพื่อนดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ Jetkoth Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ จะเป็น บาย